การบริการสุขภาพที่ดีมีคุณภาพและได้มาตรฐานต้องอาศัยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีการอบรมเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของตนเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการด้านสุขภาพของประชาชนตลอดจนความพร้อมในการเผชิญกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงด้านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นและที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แห่งนี้ก็มีองค์ความรู้ที่มีหลักสูตรต่อยอดเพิ่มเติมมากมายเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้นได้เรียนรู้กันครับ สวัสดีครับพบกันในรายการ PCCMS MED Moment รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพสำหรับทุกคนกับผมแก๊ปธนาเวศนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมารู้จักกับหลักสูตรการเรียนการสอนของสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงหน่วยงานนี้จะมีการเรียนการสอนแบบใดแล้วก็ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับผู้ที่จะมาให้คำตอบอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับนายแพทย์รายินอโรราคณบดีสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากจะเริ่มสอบถามถึง วัตถุประสงค์ที่มาที่ไปในการจัดตั้งสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงก่อนเลยนะครับว่าถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับก็ต้องเริ่มที่พระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พระองค์ท่านเนี่ยได้มีพระปณิธานที่แน่วแน่ที่จะให้งานทุกส่วนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยดำเนินการไปภายใต้ปรัชญาแล้วก็ค่านิยมของ Be Excellence for Life ทีนี้การที่ให้บริการที่ดีที่สุด Be Excellent ได้เนี่ยก็ต้องเป็นบุคลากรที่ Excellent ด้วย ซึ่งบุคลากรที่ Excellent ในปัจจุบันนี้เนี่ยในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยจะเรียนรู้แค่ในส่วนของปริญญาตรีหรือปริญญาแรกของเขาเนี่ยอาจจะไม่พอละ เพราะความรู้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูง จะได้มาจัดการในส่วนที่เป็นการเรียนรู้ที่เป็น up skill re skill เป็นการศึกษาต่อยอดที่ตอบโจทย์ของระบบสุขภาพ
หลักสูตรการเรียนการสอนนี่เราเรียนอะไรกันบ้างครับ
ครับก็อยู่ที่ว่าเป็นสาขาวิชาชีพไหน เช่นอย่างคุณหมอนี่ก็ยกตัวอย่างง่าย เพราะคุณหมอเขาจะจบพบหรือจบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาถือว่าเป็นปริญญาตรี
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ต้องมาต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านลงไปอีกนะครับ
ครับ
เรายังมีในส่วนของบุคลากรทางระบบสุขภาพต่างๆ เช่นกายภาพบำบัด
อ๋อ
เภสัชกร แล้วก็เราก็จะมีการขยายไปในส่วนของวิชาชีพต่างๆ ด้วย ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะจบปริญญาตรีมาก่อนทั้งนั้น
อาจารย์มีเกริ่นเรื่องของกายภาพบำบัด
ครับ
ซึ่งเป็นปริญญาโทใช่ไหมครับหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับกายภาพบำบัดปริญญาโทของเราจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะของเราจะเป็นกายภาพบำบัดที่เน้นรักษาหรือว่าดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเดี๋ยวรายละเอียดเราให้ท่านอาจารย์ประวิทย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ท่านเป็นประธานหลักสูตรมหาบัณฑิตกายภาพบำบัดเนี่ยเล่ารายละเอียดให้เราฟังดีกว่าครับ
ได้ครับ
สำหรับเนื้อหาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากายภาพบำบัดนี้นะครับก็สามารถแบ่งออกได้เป็น3ส่วนนะครับคือส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องเนื้อหาที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมีคณาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศเนี่ยมาสอนนะครับส่วนที่2ก็คือ การนำความรู้ไป ใช้งานหรือประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยในคลินิกนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่เกี่ยวกับการทำวิจัยนะครับก็จะทำให้ ผู้เรียนเนี่ยสามารถ ศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้ทางการวิจัยมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากนะครับท่านที่สนใจนะครับนักกายภาพบำบัดทางด้านนี้เนี่ยยังเป็น สาขาที่ค่อนข้างขาดแคลนนะครับซึ่ง ก็เชื่อมั่นว่าถ้า เรามีความรู้ทางด้านนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับ ประชาชนอย่างมากครับ
ทีนี้นอกเหนือจากหลักสูตรนี้แล้วมีหลักสูตรอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เรากำลังจะทำของส่วนของ เภสัชกรซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้น
ครับ
ก็คงจะเน้นเรื่องโรคมะเร็งเหมือนกันนะครับแล้วต่อไปเราค่อยขยายไปสาขาอื่นแล้วก็ในส่วนของ
อา
วิชาชีพแพทย์เนี่ยเดี๋ยวตอนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จะขยายไปอีก400เตียงยังไงก็ต้องทำการฝึกอบรมเรื่องของการต่อยอดในส่วนของแพทย์
ครับ อืม
ซึ่งในส่วนของสำนักวิชาการศึกษาคลินิกขั้นสูงเนี่ยมีหน้าที่ที่จะไป support ให้จัดฝึกอบรมเหล่านั้นได้แต่ปัจจุบันเนี่ยการอบรมแพทย์เฉพาะทางที่เราว่าเป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เน้นแค่
ครับ
technical skill เช่นให้ผ่าตัดเป็นให้ยาได้อะไรเท่านั้น
อืม
จะต้องเรียนรู้เรื่องระบบสุขภาพเรื่องเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข
ฮะ โอ้โฮ
เรื่องความปลอดภัยของคนไข้ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงที่จะเข้าไปส่งเสริมสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเราฟังท่านอาจารย์ปรัชญา
อืม
ซึ่งเป็นผู้ช่วยคณบดีด้านการศึกษาเล่ารายละเอียดให้เราฟังดีกว่าครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์ปรัชญากันครับ
ทางสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงเนี่ยมีแผนที่จะเปิดหลักสูตรใน 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเป็นการเปิดหลักสูตรอบรมระยะสั้นนะครับ ที่จะมีแผนการเปิดในปีการศึกษา 2564 เนี่ยก็จะมีหลักสูตรการบริบาลผู้ป่วย ทางเภสัชกรรมนะครับ ซึ่งทำความร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ หลักสูตรที่ 2 ก็จะเป็นการนำหลักสูตรของวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต กายภาพบำบัดเนี่ยมาทำให้เป็นหลักสูตรอบรมระยะสั้นนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยการเปิดฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางนะครับสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงเนี่ยเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับ ที่จะช่วย ทำมาตรฐานเรื่องของการฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านหรือแพทย์ประจำบ้านต่อยอดเนี่ยให้กับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับให้ได้มาตรฐานในระดับของแพทยศาสตร์ศึกษาระดับโลก ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดในการฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางเนี่ยในหลักสูตรของอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาไปแล้ว 1 หลักสูตรนะครับ และกำลังจะมีแผนในการเปิดฝึกอบรมอีก 6 หลักสูตรในอนาคต
นอกจากการเรียนการสอนที่เป็นการฝึกอบรมแล้วครับอาจารย์ผมทราบมาว่ามีการเรียนตามอัธยาศัยด้วยมันเป็นยังไงครับอาจารย์มันเหมือนเรียนตามอารมณ์หรือเปล่าหรือว่าเรียนออนไลน์แบบนี้หรือเปล่าครับ
เราเรียกว่า webinar
อืม
เป็นการสัมมนาวิชาการโดยไม่ต้องมาเจอหน้ากัน
ครับ
เราสามารถนัดเวลากันได้แล้วก็เราก็ให้เขาเข้ามาในระบบการที่ทำ video conference แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเดี๋ยวเราฟังรายละเอียดจากท่านอาจารย์อดิศักดิ์ไหมครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีการศึกษาจะเล่ารายละเอียดให้เราฟังว่าวิธีการกับเนื้อหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดจากอาจารย์อดิศักดิ์กันนะครับ
นอกจากว่าที่เราจะเป็นการได้รับเชิญนะครับเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเรื่องของคณะแพทยศาสตร์ต่างๆรวมทั้งมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังได้มีการจัดการเรียกว่าให้บริการวิชาการแก่ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับโดยที่เราจัดขึ้นมาก็จะมีเรื่องการสัมมนาออนไลน์ซึ่งเราเรียกว่าเป็น webinar นี่เองนะครับโดยการที่เอาผู้ที่มีความรู้ไม่ว่าจะจากทั้งภายในของราชวิทยาลัยเองนะครับในเรื่องของความรู้ที่มาจากในทั่วประเทศซึ่งเป็นคนที่ยอมรับในวงการเนี่ยเข้ามาสัมมนาออนไลน์ซึ่งตรงจุดนี้ทำเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์เนื่องจากว่าการที่เราจะมีโอกาสได้พบกับบรรดาผู้ที่มีความรู้ความสามารถเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ได้ยากดังนั้นผู้ที่เข้ามาประชุมกับเราเนี่ยจะมีโอกาสได้รับฟังโดยตรงและแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านเหล่านั้นในปีนี้เราเริ่มเฟส 2 และโดยมีหัวข้อเพิ่มเรื่องของ ประสาทวิทยาศาสตร์ซึ่งในส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญกับการศึกษาในปัจจุบันซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีกิจกรรมในเรื่องของโครงการนี้ในหลายอย่างเช่นการแจกรางวัลการตอบคำถามนะครับการออกใบ Certification สิ่งเหล่านี้ทำให้มีผู้เข้ามาร่วมมากมายนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรามีแฟนคลับจำนวนพอสมควรทั่วประเทศนะครับ
ต้องถือว่าการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยเข้ากับยุคสมัยเลยนะครับอาจารย์แล้วก็ไปตอบกับวิถี New Normal ด้วยสุดท้ายนะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงผู้ที่สนใจในสาขาวิชาชีพนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของบุคลากรที่เป็นวิชาชีพสุขภาพก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักวิชาการศึกษาคลินิกชั้นสูงได้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าจะเข้ามาฝึกอบรมที่เป็น proper เลยก็สาขาของแพทย์เอ่ยกายภาพที่เมื่อกี้เรา เล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็มีเภสัชด้วยอนาคตก็จะขยายในส่วนของวิชาชีพอื่นด้วยอันนั้นก็
อืม
เดี๋ยวก็ได้มาเรียนรู้กันที่นี่ที่แคมปัสนะครับแต่ถ้าส่วนที่อาจจะ
ครับ
leave จากหน้างานมาลำบาก ก็ติดตามข้อมูลข่าวสาร อาจจะเริ่มเข้ามา webinar กับเราก่อนก็ได้
อืม ครับ
หลังจากนั้นถ้าเรามีคอร์สระยะสั้นต่างๆเปิดขึ้นมาก็ลงทะเบียนเข้ามาเรียนกันนะครับ ก็จะได้เป็น เครือข่ายของวิชาการร่วมกันไปช่วยกันพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศต่อไปครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์รายินอโรรามากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราครับ วันนี้เวลาของรายการ PCCMS MED Moment หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณเที่ยง 45 ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 หรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับที่ YouTube CHULABHORNChannel ครับผมแก๊ปธนเวชและนายแพทย์รายินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ